เอาละฮะ วันนี้ ภารกิจก็เสร็จสิ้นไปหนึ่งอย่างนะฮะ ก็คือเก็บ อีฟิกมาหนึ่งเดือนเต็มๆ วันนี้ก็ได้ครบแล้ว หลังจากที่เมื่อเมื่อเดือนก่อน ได้ธาตุน้ำมา skill เต็มแล้ว ถือว่า ค่อนข้างดีมีประโยชน์เลยทีเดียวธาตุน้ำ นี่ แต่วันนี้ถ้าเกิด แต่ใจจริงๆแล้วนะอยากได้ธาตุลมนะ เพราะ ไม่รู้แต่ผมอยากได้ธาตุลม วันนี้ก็เลยจะมาเปิดรีวิว ไม่ใช่เปิดเลย เปิด รีปริกตัวที่สอง รีฟลิกตัวที่สองเนี่ย น่าจะผมภาวนานะฮะ ให้มันเป็น ธาตุลม อืม ให้มันเป็นธาตุลมแล้วกัน ยังไงมันก็ต้องได้ห้าดาวอยู่แล้วนะฮะ แต่ยังไงก็ขอให้มันเป็นธาตุลม ถ้าเกิดเป็นธาตุน้ำมาก็ คงยังไม่ปั้นนะ ใส่ในคลังไว้ดีกว่า เอาไว้เท่ๆอีก ขอเป็นธาตุลมครับ ตัวที่สองเนี่ย ธาตุลมเถอะป๋า ป๋าจัดธาตุลมให้เขาหน่อยตัวเอง เจ็ดเป็ด skill ก็เสือกเต็มแล้วด้วย แล้วก็ได้ท่านี้มาอีก จะให้ผมอธิบายยังไงดี มันจะมีคำพูดอะไรมากกว่านี้ไหม กูจะธาตุลม อืม มึงก็ควรจะดีใจกับกูนะ แต่กูไม่ได้ดีใจเลย อืม อืม นะ ไอ้เหี้ย เออ ได้ตัวเดิมไอ้สัส